สวัสดีครับผมกบไมโครครับขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนวัฒนานครอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับเดินทางมาที่นี่เพื่อเริ่มต้นสตาร์ทกิจกรรมเวิร์กช็อปดนตรี Guitar Hero ปีที่หนึ่งซีซั่นสองซีซั่นสองสตาร์ทที่สระแก้ววัฒนานครนะครับจากจุดนี้ไปผมจะเดินทางพร้อมกับทีมงานไปที่จังหวัดจันทบุรีโรงเรียนเบญจมานุสรณ์ในวันจันทร์ที่สิบสองตุลาคม น้องๆนักดนตรีรุ่นชั้นมัธยมครับ ถ้าสนใจเนื้อหา Sound Check ซึ่งไม่มีใครทำบ่อยๆครับผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้องๆได้เรียนรู้วิธีการทำทีมเวิร์กทางดนตรีการทำ sound check ของวงการทำ balance ปรับสมดุลของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นเมื่อน้องเป็นเร็วเท่าไหร่เข้าใจเร็วเท่าไหร่พัฒนาการทางด้านการเล่นเป็นทีมเวิร์กจะยิ่งก้าวหน้าเร็วเท่านั้น วันจันทร์ที่สิบสองตุลาคมนักดนตรีรุ่นชั้นมัธยมถ้าสนใจมาเจอกันเวลาเก้าโมงเช้าที่โรงเรียนเบญจมานุสรณ์งานนี้มาแต่ตัวกับหัวใจตังไม่ต้องไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆฟรีตลอดงานครับจะร้องเพลงคนเดียวจะเป็นมือกีตาร์คนเดียวหรือจะร้องเป็นวงเล่นเป็นวงได้หมด จากเช้าไปจะเป็นเนื้อหา sound check ในช่วงบ่าย จะเปิดโอกาสให้น้องๆได้ทดสอบการทำ sound check ด้วยวงของน้องเองด้วยตัวของน้องเองแล้วพี่ๆทีมงานวิทยากรทั้งหมดอย่างพี่ดิดสมายบัฟฟาโลอย่างพี่เมาเสือใหญ่ที่ตีอยู่ เอ เอฟ มาตลอดทุกปีเนี่ย จะคอยไกด์ให้ว่าแบบนี้ดีแบบนี้ใช่แบบนี้ยังไม่ถูกแล้วมีโอกาสเรามาเจอกันนะครับ Guitar Hero ปีที่หนึ่งซีซั่นสองจันทบุรีเบญจมานุสรณ์จันทร์ที่สิบสองตุลาคมแล้วเจอกัน Let's go!